สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ของชาว ราศี พฤษภ เราใช้เป็นไพ่ Oracle ทั้งหมดนะคะ Green witch oracle ไพ่ผักผลไม้ดอกไม้ ของชาว ขอคำทำนายของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนา อ๋อขอโทษค่ะ ขอคำทำนายของ ชาวราศีพฤษภในเดือน มีนาคม 2568 Wholeness ความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อม แล้วก็ Victory ประมาณว่าชัยชนะ คือเหมือนประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึง แล้วก็ emotion อารมณ์ความรู้สึก Grounding ความรากฐานมั่นคง แล้วก็ clarity ก็คือความแบบว่าความ มองเห็นได้ชัด เหมือนมีดวงตาที่สาม อะไรซ่อนอะไรซ่อนเร้นลวงพรางอยู่ก็จะเห็น refinement ก็คือการแบบขัดเกลากล่อมเกลา พัฒนาตัวเอง แล้วก็ simulation จะเหมือนจะแปลว่าจะ ความกระตือรือร้นพลังในตัวเองไฟในตัวเอง Divination โชคชะตาการเปลี่ยนแปลง โอเคเราเปิดกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมา ทำนายกัน คำทำนายสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคม 2568 นะคะ พลังงานโดยรวม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะได้ค้นพบความสมดุล แล้วก็ความสมบูรณ์ในตัวเอง Wholeness ใบแรกนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวที่ท้าทายมาในช่วงที่ผ่านมา คุณมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะความสำเร็จ Victory ในเรื่องที่คุณตั้งใจไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ ใดๆคือคุณจะต้องใส่ใจกับอารมณ์ของตัวเอง คือไพ่ใบนี้นะคะ Emotion เพราะว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ความรู้สึก ปรวนแปร แปรปรวน ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ ควรให้เวลากับตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงภายใน แล้วก็เรื่องการงาน มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ อาจจะได้รับการยอมรับจากเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน ถ้าหากว่ากำลังรอผลงานรอโปรเจกต์ เหมือนกับว่าส่งงานแล้วรอผลลัพธ์อยู่อะ หรือว่าสมัครงานอย่างเงี้ย ก็คือมีโอกาสได้รับข่าวดี แต่ว่าต้องมีสติแล้วก็มองสถานการณ์อย่างชัดเจนก็คือไพ่ Clarity นะคะ อย่าให้ความรีบร้อนมาทำให้พลาดโอกาสสำคัญ ก็คือคำแนะนำควรตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ใช้ความสามารถแล้วก็ความละเอียดรอบคอบ refinement ตัวนี้นะคะ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าให้ใช้ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินงาน โอเค การเงินของคุณอยู่ในช่วงที่มั่นคงขึ้น แต่ต้องมีการวางแผนที่ดี ถ้ามีการลงทุนใหม่ ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อาจจะมีรายรับจากแหล่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ คือแบบช่องทางรายได้เสริมที่น่าสนใจ คำแนะนำของเราก็คือ ใช้เหตุผลแล้วก็ ใช้การวิเคราะห์ก่อนการลงทุน ควรเลือกสิ่งที่สร้างผลระยะยาวมากกว่าผลกำไรเร็วๆ เหมือน เทรดหุ้น สมมุติว่า แนะนำเรื่องหุ้นแล้วกันมันชัดดี ก็คือ ให้รอเวลาเข้าซื้อ ซื้อถูกขายแพงอะไรแบบนี้นะคะ ความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ต้องดูให้แน่ใจว่า เป็นคนที่แบบคลิกกันจริงๆไหม ไม่ควรรีบร้อน ใช้เวลาศึกษากันก่อน ส่วนคนมีคู่เนี่ย อาจจะมีที่แบบอารมณ์แปรปรวน ปรวนแปร กระทบความสัมพันธ์ ก็คือสื่อสารกันด้วยความเข้าใจ ถ้ามีปัญหาก็พูดคุยเคลียร์กันอย่างตรงไปตรงมานะคะ แนวทางก็คือ ไพ่ใบนี้จะบอกว่า ให้คุณ หาจุดยืน หาความมั่นคงในตัวเองก่อน หาความชัดเจนในตัวเองก่อน แล้วความสัมพันธ์ก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่น ก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าเราชัดเจนในตัวเอง เราจะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วคู่ของคุณเหมือนกันไหม ปรับตัวเข้าหากันได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือสุดท้ายแล้ว ความชัดเจนในตัวเรา เราก็จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่แบบ เราอยู่ด้วยแล้วแฮปปี้มีความสุขนะ ความหมายของความรักมันก็คือ ความปรารถนาดีต่อกัน มีความสุขด้วยกัน หรือว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอย่างสุขสงบใจ อย่างมีพลังร่วมกัน ความรักมันคือความแบบร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไปกันได้ด้วยดี สุขภาพนะคะ พลังงานของไพ่ Stimulation บอกว่าคุณจะต้องเพิ่ม กิจกรรมทางกาย เพิ่มกิจกรรมทางกายหมายถึงออกกำลังกายให้มากขึ้น ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น ดื่มน้ำทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ออกกำลังแบ่งเวลาออกกำลังกาย แบ่งเวลาพักผ่อนนั่งเล่นดูทีวีฟังเพลงแล้วแต่คนชอบอะเนาะ ก็คือหลีกเลี่ยงความเครียด แล้วก็อาหารที่ไม่ดีต่อร่างกาย คือการที่หลีกเลี่ยงต่อความเครียดมันก็คือเราจะต้องมีสตินะคะ มันเหมือนกับว่า ยับยั้งชั่งใจ เวลาที่เราหัวร้อน เวลาที่เราเริ่ม เหวี่ยงใส่คนอื่น เหมือนงานสุมมาเยอะๆเยอะๆหลายๆอย่าง ยังทำไม่ทัน มีคนมาถามอะไร ถามเรื่องแบบพื้นๆกับเรา หิวข้าวไหม กินอะไรหรือยัง คือถ้าเกิดว่าด้วยคำถามแบบนี้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากผู้อื่น แต่ว่าเราแบบหัวร้อน เรารู้สึกว่าแบบงี่เง่าจัง มาถามทำไมอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนให้เรามีสติว่าแบบเราไปโกรธเขาทำไม แล้วเราก็แบบให้เรารู้ว่าแบบนั่นคือความเครียดที่เรามี ความเครียดที่เรา กำลังแบบสะสมความรู้สึก ทำไม่ทัน งานเร่งอะไรแบบเนี้ย ให้เรามีสติว่านี่คือเครียด ตั้งสติดีๆ แล้วก็ค่อยๆทำทุกอย่างเรียงลำดับความสำคัญ ทำทุกอย่างให้เสร็จ แบ่งใจไว้ตอบคำถาม ด้วยความห่วงใยจากผู้อื่น พักผ่อน ทำทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็พักผ่อน หรือว่าแบ่งงานเป็นวันๆให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แนวทางเสริมดวง ไพ่ Divination นะคะ ให้คุณใช้สัญชาตญาณของตัวเองให้มากขึ้นในเดือนนี้ คุณอาจจะลองทำสมาธิ สวดมนต์ เริ่มต้นจากสวดมนต์สั้นๆก็ได้ หรือว่า กำหนดจิต คุณเคยแบบ คือเราเป็นวัยรุ่นยุค 90 นะคะ เราก็จะแนะนำอะไรแบบสไตล์เราอะเนอะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาคนเราเดิน แล้วเอาหนังสือวางบนหัวอย่างเงี้ย แล้วเราก็พยายามเดินให้ได้ไกลๆ พยายามเดินให้หนังสือไม่หลุด ไม่หล่นลงมาที่พื้น นั่นแหละค่ะ มันคือการเหมือนกับว่าเราโฟกัสที่สิ่งหนึ่งกำหนดจิต ทำสมาธินะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเวลามีงานหรือว่ามีเรื่องความรักคนรัก ก็คือ ให้ตั้งสติคิดดีๆ แล้วก็อาจจะเสริมดวงด้วยหินนำโชค หรือ นึกถึง พระนึกถึงเจ้าที่คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา ให้พลังงานของคุณสมดุลมากขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ จบคลิปกันสั้นๆเท่านี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีมากๆค่ะ